สวัสดีค่ะทุกคนคะพบกับอาจารย์อีกครั้งนะคะ ในช่อง DIY by Lin ค่ะ ในคลิปวิดีโอนี้นะคะ เสื้อยังไม่เสร็จนะคะ เสื้อลายกลีบใบไม้เต็มตัวสีเขียวนี้นะคะเสื้อนี้ยังไม่เสร็จเรียบร้อยแต่อาจารย์นะคะ เอามาให้เพื่อนๆได้ชมนะคะ ได้ดูในช่วงที่อาจารย์พาเพื่อนๆทำแขนเสื้อนะคะค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นช่วงนะคะ พาเพื่อนๆถักนะคะ ตรงเป็น ลาย X อย่างเดียวนะคะ 6 แถวนะคะ เราก็จะได้เป็นแขนจ้ำนะคะ จะได้เป็นแขนจ้ำอย่างนี้นะคะ อย่างนี้นะคะ ความยาวนะคะ ความยาวจากบ่านะคะ ตรงช่วงนี้นะคะ ข้างบนนะคะ ลงมาจนถึงนี้นะคะ ความยาว 16 นิ้วนะคะ ความยาว 16 นิ้ว วัดจากบ่าตรงที่เป็นเข็มกลัดสีขาวนะคะ ลงมานะคะ ช่วงนี้นะคะ อาจารย์ลองใส่ก็คือไม่เป็นไซส์นะคะ หุ่นของอาจารย์นะคะ ก็คือใส่พอดีเลยนะคะ ช่วงคอนี้อาจารย์ก็ยังไม่ได้ทำ คราวนี้เพื่อนๆมาดูตรงชายนะคะ ตรงนี้นะคะ เขาก็จะบานออกเล็กน้อยนะคะ ไม่ถึงกับ รัดมากนะคะ ช่วงที่เราใส่ เพราะว่าเราก็ต้องเผื่อช่วงหน้าท้องของเราด้วยนะคะ ให้เขา ได้ความขยายนะคะ ออกมาหน่อยนึงนะคะ เพื่อนจะเห็นนะคะ ตรงนี้ นะคะ ตัวนี้จะเป็นลาย นะ เป็นช่วงหน้าอกนะคะ นี่ก็จะเป็นแขนอีกข้างหนึ่ง นะคะ แขนอีกข้างหนึ่ง เอามาให้เพื่อนๆได้ดูความคืบหน้านะคะ ก็เหลือเป็นคลิปถัดไปที่จะพาเพื่อนๆนะคะ ถัก คอเสื้อนะคะ เก็บคอเสื้อนะคะ ตรงนี้เดี๋ยวอาจารย์ถ่ายให้ดูอีกรอบหนึ่ง นะคะ ลายเขาก็โอเคค่ะนะคะ เป็นสี เขียวมรกตนะคะ ลายเขาสวยนะคะ จริงๆสีที่ เพื่อนๆเห็นนะคะ มันอาจจะสีซอฟต์ลงเล็กน้อย แต่ถ้าเป็น สีจริงนะคะ ก็จะเป็นเขียวมรกตนะคะ เขียวสวยค่ะ ตรงนี้นะคะ ก็จะเขียวสวย นะคะ ได้เรียบร้อยละ นะคะ แขนก็พอดีนะคะ คุมศอกลงมานะคะ ตรงนี้ ถักตามอาจารย์ได้เลยนะคะ แล้วก็ขยายลายตามที่อาจารย์แนะนำไปนะคะ ถ้าไม่เข้าใจดูการขยายลายได้นะคะ ในช่วงคลิปต้นๆนะคะ หมายถึงว่าขยายไซส์นะคะ ตรงนี้นะคะ เห็นไหมคะ ก็ยังไม่เสร็จเรียบร้อยนะคะเอามาให้เพื่อนๆได้ดูก่อน นะคะ แขนเสื้อก็ได้วันละ1แขนเสื้อนะคะ ได้วันละ1แขนเสื้อก็เหลือแต่คอเสื้อเดี๋ยวอาจารย์พาเพื่อนๆเก็บ รายละเอียดนะคะ เอามาให้เพื่อนๆดู ช่วงหลังนะคะนี่คือช่วงหลัง นะคะ ตรงนี้เขาจะยังถ้าเราเก็บคอเข้าไปอีกเขาจะดึงขึ้นมาอีกนิดนึง นะคะตรงนี้นะคะตัวนี้ยังไม่ได้รีดนะคะเสื้อตัวนี้ยังไม่ได้รีดจริงๆแล้วไหมเลยอนอาจารย์จะไม่ค่อยรีดเท่าไหร่นะคะ ตรงนี้ก็เก็บนะคะ ชายเนี่ยลายนี่โอเคเลยนะคะเวลาเราใส่เข้าไปแล้วเขาก็จะเรียบไปตามช่วงสะโพกของเราแล้วก็ช่วง ท้องของเราเนี่ยนะคะเขาก็จะออกมานิดนึงนะคะนี่ไม่ได้เพิ่มลายนะคะอาจารย์ไม่ได้เพิ่มลายไม่ได้เพิ่มโซ่ถักลายเดียวกันยาวลงมาเลยนะคะ ถักมาเลยนะคะไม่ต้องเพิ่ม เพราะลายเขาโปร่งถ้าเกิดอาจารย์เพิ่มขาตรงนี้ออกเขาก็จะ ห่างไปนะคะ ตรงนี้ถักเป็นกระโปรงเป็นเดรสก็สวยนะคะถักต่อออกไป นะคะโอเคค่ะเดี๋ยวเรา มาเจอกันในคลิปต่อไปที่จะพาเพื่อนๆ ถักนะคะช่วงคอเสื้อนะคะ ถักช่วงคอเสื้อตรงนี้นะคะเก็บ นะคะโอเคค่ะอย่าเจอกันนะคะ